ตายจะได้ อันนี้คือบ่เก็บขึ้นเทิงซะนะ
เก็บจั่งใดไผพาเอาพระขึ้นตอนนี้เนาะ
ก็คือนอนฝันผู้เฒ่า
นอนก็สิว่าเฒ่าโลดเนาะ
โอ้ นี่อีกอันอีกสองมื้อแม่ป้าเพิ่นสิมานี่นะ มาไปซื้อหยังเตรียมให้เพิ่นบ่
โอ้ย โทรไปบอกเพิ่นโลดอย่าฟ้าวมันมา
มันเป็นหยัง
โควิด ผู้ใหญ่บ้านแฮ่งบ่อยากให้คนทางนอกเข้ามาอยู่ ข้อยนี่ข้อยอะ เจ็บคอข้อยเป็นหวัดข้อยปวดหัว ข้อยสิว่าสิออกไปหาซื้อยากินอยู่นี่
ซั้นข้อยสิโทรบอกเลาว่าบ่ต้องมาเทื่อซั้นน่ะ
เอออย่าฟ้าวมาอย่าฟ้าวมา
ท่าสิ้นเดือนพู้นหวา
เออยามใดเราเซาพู้นน่ะ อาการแฮ่งบ่คืออยู่นี่ แม่นแล้วบ่
โทรบอกเพิ่นก่อนซั้นน่ะ โอ้ยแล้วก็บ่บอกแต่เมื่อคืนนี้เนาะมันสิบ่เครียด
ว้าย เครียดกับโควิดสิเอาอันไหน
อ้าย
เนี่ย
พาหนูไปบิ๊กซีแหน่
ไปหยังบิ๊กซี
ไปหาซื้อชุดนอน
โอ้ย ยามนอนบ่ต้องใส่ชุดดอก ถอดหมด อ้ายแฮ่งมัก
เร็ว พาหนูไปแหน่
ฮะ บ่ต้องไปดอกมื้อนี้ อ้ายสิไปซื้อยามากินอยู่อาการบ่ดี
อืมพาไปหน่อยนะ
อือ อย่ามาใกล้หลาย
พาไปหน่อยนะ
เออ มื้อรุนเดี๋ยวสิพาไปดอก เดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอก
โอ
สิไปซื้อ้ยากิน
เสียดายแย่เลย
อย่า อย่ามาใกล้อ้ายหลาย อย่ามาใกล้
บ่ไปอีหลีติ
บ่ อาการบ่ดีไปซื้อยามากินก่อน
อ๋อ จ้ะ
อยู่นี่ล่ะเพิ่นแฮ่งสงสัยอยู่ เพิ่นถามอยู่น่ะ
อ้ายก็มีพิรุธเนาะ
บ่ล่ะ ตายก็มันตายคากันยังไคอยู่เดะ
สรุปบ่ไปแม่นบ่นี่
บ่บ่ท่าอ้ายอยู่นี่ล่ะ อยู่นำเพิ่นซะก่อน จั่งไป อาการบ่ดี อุ้ย ล่ะ
จ้ะ
คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
เอ้า ท่าเอื้อยเพิ่นพาไปซื้อเครื่องสำอางอยู่
บ่ต้องบ่ต้อง อ้ายสิพาไป ปะ
อุ๊ย
อืม มาโลด มีแนวสิเว้าสู่ฟัง มันเก็บไว้โดนแล้ว ปะ เลาบ่ไปดอก เลาย้านโควิด
แม่นบ่
แม่น
ไปซั้นนะ
มา
สิไปไสนะ อย่าเด้อเจ้า โลกลูกคนรู้เด้อ จะสิพาน้องไปไส
สิไปซื้อยา
แม่นบ่น่าล่ะ ที่หนูขอพี่คือบ่พาหนูออกไปซะ
ไปซื้อยาซื้อ
แม่นอีหลีบ่
แม่นจ้า
มีพิรุธเด้อ
บ่ ยาผู้เดียวเลยล่ะ
ที่หนูชวนไปล่ะ พี่คือบ่พาหนูไป
เออ ไอ้สิพาไปดอก ไปซื้อยาแป๊บเดียว
ไปซื้อยาอีหลีติ
ไปซื้อยาจ้า
ซื้อยาคราวเดียว
แหมแต่งตัวสวยซะเชียววันนี้นะ
ซื้อชุดมาใหม่เลยให้ลองใส่
พี่บอกหนูมาสิไปใส่อีหลี
ซื้อยาครับ ซื้อยา
เสียใจได้บ่น้อ
เสียรถแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็มา
อย่า ไวๆเด้อเฝ้าไปเฝ้ามา
เออ
เนี่ยนาฬิกาดูเวลาพร้อม
ครับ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 
เฝ้าไปเฝ้ามา เฝ้าไปแล้วก็รีบมา
ไอ้ ไอ้ก็อีนั่นอีก
อืมตั้งนาฬิกาไว้เรียบร้อย เตรียมตัวโลด
นี่ล่ะ
ฮะ
อยากได้หยัง เอาเต็มที่ จัดเต็มไปเลย เดี๋ยวสิพาไปซื้อสร้อย ซื้อแหวน
อีหลีบ่น้อ
ว่า เสียโลดอยากได้หยังเอาเต็มที่บ่ว่าเสื้อว่าผ้าแนวอยู่แนวกิน สร้อยแหวนเงินทองอ้ายจัดให้ ท่าเสด็จ สิพาไปเอา หลายโพด
อ้าย แล้วเมียเจ้าสิบ่สงสัยบ่
โอ้ยสิสงสัยหยัง แล้วเป็นโรคประสาทเด้นั่นน่ะ โรคประจำตัวจะไป นั่นแล้วหลาย
อ้าวแล้วปุ้มปุ้ยเดะพาไปก็สิซื้อซื้อหั้นซื้อนี่ให้คือข้อยบ่นะ
บ่ล่ะ อ้ายบ่ได้มักปุ้มปุ้ย อ้ายมักอีหล่ามักมาแต่โดนแล้วแต่เห็นมื้อที่แรกพู้น แต่ปุ้มปุ้ยมันอยากร้องเพลงมันก็เลยเข้ามาใกล้ซื่อ อ้ายมักอีหล่า บ่ได้ชื่อหยังดอกเมียอ้ายนั่นเลาเป็นคนประสาทตั่ว
ปาดโธ่ คือว่าสิไปข้าวเดียว
หือ
คือว่าสิไปข้าวเดียว
ก็ ร้านขายยามันปิด อ้ายก็เลยขี
แล้วพี่พากันไปใส่
่ ขี่หาร้านขายยาน่ะร้านใดมันก็ปิดวันอาทิตย์
ได้บ่ยา
บ่ได้
ไปใส่มา
จักหน่อยก็สิออกไปอีก
บ้านแตกแน่มื้อนี้นะบอกไว้เลย
บอก
บ่เงียบบ่ไหว
เอาล่ะ เดี๋ยวสิพาอีหล่าไปดอก
เอ้าบ้านแตกอิหยัง
ฮะ
บ้านแตก
บ่มีหยังดอก
บ่มีหยังดอก ไปใส่กันแน่ อย่าให้ลูกเด้อ
อีหล่าผู้เดียวนั่นล่ะ
บอกไปแน่
มันหาซื้อยากมันบ่มีร้านขายยามันปิด
ไปเข้าบ้าน